เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holleework นะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox แล้วเกม Roblox ทุกอันเลยนะจ๊ะเพราะมันเป็นเกมที่เล่นง่ายสุดในชีวิต นะไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็หาเกมเล่นด้วยเมื่อกี้ตัวอะไรเอ่ย อ๋ออีนี่แกอีนี่รู้จักอยู่เอ้าเอ้าอีห่าเอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะมันจะมาแล้วมันมาโอ๊ย รีบปิดพอดีแกกูงงมากกูงงมาก อืมเอาแล้วกูยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยเหรอเนี่ยกูงง โอ้ย สามสองหนึ่งนี่คืออะไรอะ Slender Man เหรอ เฮ้ยมีรูป Slender Man ตรงนี้ด้วยวะ อ้าวไปเฮียเนี่ย ตัวเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหอีเวนหน้ามึงเฮียมากว้ายเฮ้ยทำไมมึงวิ่งแบบเนี้ยอีขี้โกง อีขี้โกง กระโดดกระโดดกระโดด วายเข้ามาไม่ได้ละสิ อีม่วงม่วงอียาม่วง ไอ้ห่าเอ้ย เริ่มแรกมาก็ นี่เหรอ มีอะไรให้ซื้อบ้างสลิมปิงสลิมปิงคืออะไร แล้วไอ้ห้าร้อยนี่มันช่วยอะไรได้บ้างวะ อืมไอ้สามร้อยนี่น่าสนใจมันน่าจะแบบเพิ่มความเร็วปะ นะฮะ โอ้โหมีป้ายคือมันนูบด้วยนะครับผม คือเลิศคือปัง เฮ้ยแก โอ้ยให้กูเก็บเงินบ้างสิ อีห่าเอ้ยอีนี่ก็เก็บหมดแล้วสิแป๊บนึง กูขอด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเป็ดโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย กูเอาเงินไม่ทันใครเลยอะอีเมลแล้วก็อยู่ไหนเนี่ย ฮะ กูไม่สนแหละ กูไม่เก็บตังค์ <laughs> อีนี่วิ่งไปเก็บไปเวน แล้วตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยอีห่ากูยังไม่เห็นตัวเลยเลยอะ ฮะอุ๊ยเอ้า สัตว์ตกใจหมดเลยกูยังไม่รู้เลยว่ามันตัวเหี้ยอะไร อีห่าล่าเอ้ยอีห่า เผลอนิดเดียวก็ไม่ได้อีหอยหอม อุ้ย สามร้อยคูณสองร้อยห้าสิบ งงมาก ประตูเปิดแล้วอุ้ยอีกสองร้อยห้าสิบบาทแกเราก็จะได้รองเท้าวิ่งเร็วแล้ว เร็ว อ้าว ไอ้ห่าเอ้ยไอ้ห่าล่อเอ้ยไอ้ห่าเหยาหยามกูจะรู้ไหมล่ะว่ามันมีอันเนี้ย อีเวนเอ้ย วี พี มี อืม ไอ้ห่ามี วี พี เยอะมันต้องติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลย กูรู้เลย กูขอ กูขอ ของกู อุ้ยไปได้ไหมวายไปได้ด้วยแก เรามาเก็บเหรียญแบบสวยๆกันดีกว่าเนาะ เราไม่ต้องแบบ อะไรมาก เพราะว่า ถึงเราไปหาครูบาวนี่นะแกนะ ยังไงซะ ถึงเราตายยังไงเราก็คุ้ม เพราะว่าเรามาเก็บเหรียญนะน้องนะ เรามาเก็บ ทำไมมันเป็นแดงๆวะตรงนี้ อุ้ย สีแดงแล้วเหรอแก วายอีนี่ อุ้ย ทำไมกูมาห้องนี้กูไม่เจออะไรเลยล่ะ ฮะ อีเวนกูตกใจหมดเลยอ่ะ หัวใจกูแทบวาย อีเวนตกใจหมดเลยแก แต่อย่างน้อยเราก็ได้เงินนะแกนะ ตกใจหมดเลย ไอ้ห่าเอ้ย หัวใจกูแทบวายแล้วน้องนะ มาอีกจานหนึ่งดีกว่าแก เราไปแล้วแหละ มันแบบนี้น่ามาเล่นอีกนะเนี่ย เดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่นะน้องนะ เฮ้ย อันนี้เป็นอะไร เป็นลิฟต์เหรอ แล้วลิฟต์นู้นล่ะ แล้วห้องนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สำหรับถ้าเกิดเราอยากไปหาใช่ปะ โอ้ ว้าว ไหนอะ แกมันทำเหมือนเกินอะ วันนี้ไง แกอีกามาแล้ว หมออีกามาแล้ว เฮ้ยมันห้องเข้าห้องนี้มาแล้ว มันนี้ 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 มันนี้อ่ะ อุ๊ย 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 กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไร อ๋อ ซอมบี้เหรออีเวนเอ้ย อีห่าไอ้พวกนี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว สัตว์ควายกระดี่จริง เฮ้ย